เอาจริงปะเนี่ย เอาเพลงนี้ผมจ่ายไม่ไหว ผมบอกเลยเพลงนี้จ่ายไม่ไหว
เมื่อกี้แค่สองโน้ตแค่สองโน้ต
โอเค
แล้ว ไม่โดน
ได้โอเคใช่ไหมโอเคไหมพี่บิ๊กอยากร้องเพลงอะไรอีก
อันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดน โอ้ย
อิ่มยัง
อิ่มแล้วนะครับแต่ไม่แสดงตัว
เอาแล้ว เอาแล้ว
เฮ้ยพูดจริง
เฮ้ยจริงๆวะเนี่ย
อย่าว่าไปอย่าว่าไปผมพูดจริงพูดจริง
ว่าไปว่าซาน
ว่าซานว่าไปพูดจริงๆว่าซานว่าไปนี่เขาเก็บลิขสิทธิ์ปะ
ไม่เก็บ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 
โอเคอันนี้ได้นะอันนี้ได้นะครับฝากเพลง รูฟท็อป ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็
ครับ
ผมเป็นหนึ่งในนนท์แฟมแค่นั้นแหละผมพูดแค่นั้นแหละครับ
พี่บีฟรูฟท็อป
ขอบคุณครับ
น่ารักมากขอบคุณมากพี่ โอ้หมื่นคำลากันหน่อยดีกว่า มา เพลงนี้ได้รางวัล Remix Song of the Year จากทุกคนนะครับกล่าวขอบคุณสักหนึ่งทีขอบคุณทุกคนมากนะครับ น่ารักมากๆเลย เราจะมาพิสูจน์กันว่าเพลงนี้นะครับ Remix Song of the Year จริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะ ไม่แน่ใจว่าพื้นที่มีพอจะก้าวชิดไหมแต่ถ้าจะก้าวชิดอาจจะต้องก้าวชิดทุกคน วันและคืนที่สร้างกันมา ไม่มีค่า กับเธอใช่ไหม ไม่พูดจาสักคำแล้วเธอก็ไป ก็จะว่า หากมันช่วยรั้งเธออยู่ สักแค่นาทีความรู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอกรักเธอ คงไม่นานคงจะมีเวลาดีดี เข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบายเข้าใจเสมอแต่จะไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็นไม่ได้อยากจะกวนใจ No no yeah ตัวเองนะครับขอบคุณคนดูทุกคนมากๆขอบคุณมากๆผมจะพูดว่าส่งเสียงให้ตัวเองดังๆหนึ่งที เก่งมากๆแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าผมณัฐนนท์สวัสดีครับ เราจะมีสัมภาษณ์นะครับแต่เราเฮเหมือนว่าโชว์จบก่อนนะครับเดี๋ยวผมเดินขึ้นมาใหม่ผมไปซับหน้าแป๊บนึง ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
และขอเสียงต้อนรับนะครับสำหรับบุ๋นเปรม ทางนี้งั้นเชิญคุณสลอนอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ มามามาได้แต่ว่าที่สำคัญเราได้อยู่ด้วยกันหมดบนเวทีแห่งนี้นะคะก่อนอื่นพี่ทักทายสักนิดนึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องหนุ่มน้องค่ะ
น้องๆจ๊ะไหว้แม่สิลูก
ไหว้เชียว น้องไหนๆแล้วก็ไหว้พ่อด้วยลูก
พ่อก็รับไหว้จ้ะลูก ณ จุดนี้เรามาถึงจุดนี้กันแล้วเหรอ
เออใช่ค่ะ
ครับผมให้ได้ทักทายกันหน่อยฮะวันนี้ทุกคนตั้งใจแบบสุดใจขาดดิ้นในการที่จะมาอยู่ใกล้ชิดกับทุกๆคนและลองดูสิว่าทุกคนยกกล้องหมดเลยอ่ะหนิงไปดูสิ
อุ๊ยอยากติดเฟรม
จริงเหรอพี่หลบดีกว่าพี่กลัว
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่อยากวัดหนังหน้าด้วย
เอาเหรอโอเคโอเคหลบด้วย
เดี๋ยวเขาเทียบปริมาณคอลลาเจนแล้วฉันจะตาย
อ่ะเดี๋ยวให้บุ๋นก่อนแล้วกันทักทายนะคะแฟนคลับทุกคนเลยวันนี้มาที่ Charity แล้วก็นำของมาร่วมประมูลด้วยนะคะอ่ะ
ครับ
ทักทายแล้วก็มีของอะไรมา
ก็สวัสดีครับก็ได้ข่าวว่ามารอกันตั้งแต่กี่โมงนะ
6 โมงเช้า
เห็นคิวแรกตอนเที่ยงคืนเห็นเขาบอกมาในทวิตเตอร์
ตี 4 เลยเหรอ
ตี 4ก็ของที่บุญเอามาประมูลก็เป็นกางเกงยีนครับผมเป็นกางเกงยีนที่บุญขโมยมาจากกองถ่ายก็คือกางเกงของเฮวินครับผม
กางเกงอ่ะ
ใช่ก็คือบุญเอามาใส่แบบทุกวันเนี่ยแหละครับผมแต่แบบ
อืม ค่ะ
มันเป็นของรักก็แบบ มันก็เป็นกางเกงที่บุญใช้เล่นซีรีส์เรื่องแรกแล้วเป็นบทแบบเควินครับผมก็เลยรักมากตัวนี้
อืม อืมมีความหมายกับเรามีคุณค่ากับเราเนาะอืม
ใช่ครับ ครับผม
ครับอ่ะ มาที่เปรมบ้างครับทักทายนิดนึงแล้วเอาอะไรมาประมูลครับเชิญครับ
ครับผมก็ของผมนี่จะเป็น ผ้าห่มหลายคนน่าจะเคยเห็นครับผมที่ผมเป็นสีชมพูอะฮะ ไม่รู้ว่าคุ้นตากันหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่จะ
คือผม
อันไหนๆก็ไหนๆเอาขึ้นมาโชว์เลยเนาะ
ทำหน้าที่ ไหนๆแล้วเดี๋ยวพี่ผิงถือให้ค่ะ
เอาขึ้นมาโชว์เลย
ค่ะ
6,000 6,000
7,000แล้วค่ะ
7,000ค่ะ 7,000ค่ะ
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเอาสวยๆสวยๆอยากบูมอยากบูมมีใครบูม
7,000 ค่ะ 8,000ค่ะ 8,000ค่ะ
เท่าไหร่คะ
บูมบูมบูม50,000
โอ้ดีใจจังเลย ดีใจนี่คือเราได้ร่วมทำบุญด้วยนะ 50,000แล้วนะคะเท่าไหร่คะ
50,000
โอ๊ย ตื่นเต้นกว่า
เฮ้ยบูม
อยากได้มากกว่าแสนอ่ะอยากได้มากกว่าแสนอ่ะ นี่ไม่ได้ตังอะไรกับเขาเลยนะแต่ตื่นเต้นไปกับเขาด้วยมีใครให้มากกว่าแสนไหมคะ
ถูก 100,000ครั้งที่2และ100,000ครั้งที่
พี่
3ครับนับแล้ว ถ่ายรูปถ่ายรูป
ระหว่างที่ถ่ายภาพ
ตอนนี้ลองของซีรีส์ครับผมใช่วันนี้วันอาทิตย์
ล่าสุดจะมี ลองของวันนี้ วันอาทิตย์แล้ว
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามลองของซีรีส์นะครับผมมีวันนี้ตอน 4:48 น.ทางช่อง 3 กด
สุด ใช่เป็น
33
EP สุดท้ายแล้วด้วย
ใช่เป็น EP สุดท้ายนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็
ครับผม มี
เร็วๆนี้จะมี MV ตอนบ้าง
MV ใช่ ก็มาจองคิว
เห็นใน Twitter ว่าคิวแรกคือมาเที่ยงคืนจะมาทำอะไร คือแบบมาเช้ามากแบบยอมแล้วก็ขอบคุณนะครับผมที่ยอมเสียสละเวลางานเนาะแบบเวลาพักผ่อนของตัวเองเสียสละเงินใช่เพื่อแบบมาหาพวกเราขอบคุณนะครับผม
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับผมที่มากันเยอะขนาดนี้ตอนที่เดินมาตอนแรกที่ลงลิฟต์มาตกใจคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เปรมล่ะครับ เยอะมากจริงๆดูสิขึ้นบนอีกนะ
ใช่ครับผมครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันประมูลในวันนี้ด้วยนะครับผมร่วมกันทำบุญครับ
ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้กับบุ๋นและเปรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับผม เจ้าห่วงยางฮะ
นะก็ถือว่า
เอาอีกเหรอ
เอาอีกถ่ายรูปนี้ไว้แล้วก็ไปนั่งดูนะเนี่ยเวลาคิดถึงก็ให้นึกถึงอันนี้ไว้นะคะโอเค
ครับ ครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไร
คุณเป้ม เปรมมาข้างหน้าหน่อยเปรมโอเค คุณเปรมลากให้พี่หน่อย เล่นได้ดุกดิกได้ โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อเขาเอาของมาประมูลด้วยเช่นกัน
แน่นอนเลยนะแต่ก่อนอื่นให้ทั้งสองคนได้สวัสดีทักทายสักนิดนึงแล้วกันนะฮะทุกคนพยายามอย่างยิ่งที่จะได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับพวกเรานะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
ผมโอห์ม ฐิติวัฒน์ครับ
อืม
สวัสดีครับผมฟลุ้ค ณธัชครับ
ดีใจไหมดีใจไหมมางานในวันนี้ได้มาเจอแฟนคลับของเราเห็นบอกว่าไหนไหนเช้าสุดมากี่โมงคะ ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
จริงไหมครับ
จริงเหรอนี่พูดจริงๆเหรอ
เขามาตีหนึ่งจริงๆ
ไม่ถึงขับรถผ่านหรืออะไรฮะ
หรือว่ามา
ว่ามานั่งรอ
โนแต่มีมาตั้งแต่เที่ยงคืนอะไรเงี้ยมีมา
อ๋อ
เขามา
จริงๆ
จริงเหรอครับผม
รอ
ขับรถมาจริงๆครับผม
อาจจะต้องแบบนะจับจองพื้นที่นะหลาย
ถูกเลย
ส่วนโอ้ยปลื้มใจอ่ะนี่ไม่ได้ออกงานมาเจอแฟนคลับนานแล้วหรือยัง
นานครับนานนานมากครับ
นานแล้วเนาะแต่วันนี้ก็เพื่อให้หายคิดถึงเราก็มีของมาประมูลด้วย
ครับ
ถูกเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าของประมูลนะฮะของทั้งโอมและฟลุ้คคืออะไรนะจ๊ะนี่
อันนี้ของใคร
เฮ้ยเสื้อสวยอ่ะอุ้ยเป็นเสื้อคู่ด้วย
เป็นคู่กัน คู่กัน
เสื้อคู่กันเลยอ่ะ
คนละไซส์ครับคนละไซส์คนละไซส์
แต่คนละไซส์คนละไซส์คนละไซส์นะอันนี้ก็จะตัวยาวกว่านิดนึง
ผมเบอร์ L ครับน้องเบอร์ M ครับ
อ๋อโอเค
ครับผมนะอ่ะ
ทำไม
อยากให้พูดถึงความพิเศษของเสื้อ2ตัวนี้สักหน่อยว่าทำไมถึงเลือก2ชิ้นนี้มาประมูลนะ
เออ
ความพิเศษของเสื้อตัวนี้คือเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ผมใส่ตอนที่แบบ ไปถ่ายรูปลง Twitter เป็นแบบเปลี่ยนรูปโปรเป็นครั้งแรก นะฮะเสื้อตัวนี้แล้วก็มีประวัติแบบใส่มานานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยผม
ซักบ้างไหม
ซักครับซักซักครับ
ซักด้วยซักด้วยนะ
ครับผมเอาแต่จริงๆข้างล่างเขาไม่อยากให้ซักนะฮะ
เออก็นั่นสิยิ่งซ้ำๆมันยิ่งชอบ
ครับผมอ่ะฟลุกล่ะฟลุก
ของลูกล่ะ
เหมือนกันครับผมก็เป็นเสื้อที่ใส่ค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วเหมือนกันครับแล้วก็เป็นเสื้อที่แบบมีเหมือนเขาพอดีอะไรอย่างนี้ครับผม
อยากเพิ่มเติมอะไรพิเศษ
มีเหมือนกันพอดี มีเหมือนกันพอดี
มันแบบมันช่างบังเอิญจังเลย
มันบังเอิญ
ไม่ได้ตั้งใจ
บังเอิญครับบังเอิญ
น่ารักอ่ะ
<laughs> อ่ะเราจะเริ่มต้น ประมูลกันเลยดีไหมฮะ
ถูกต้องเดี๋ยวเริ่มจากใครก่อนดีของโอมก่อนไหมคะดีไหม
อ่าได้ครับ
เนาะของโอมของโอมก่อนละกันเนาะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 เหมือนเดิม
ใช่แล้วนะครับโอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นเราลุยกันเลยไหมจ๊ะ
ถูกไหมคะ นะ
1,000 บาทสำหรับเสื้อแจ็คเก็ตยีนของโอมนะครับเริ่มต้นนะ1 2 3ไปใครให้ 2,000 ครับใคร 2,000 ยกไป
มา
2,000 2,000 แล้ว
3
3,000 4,000 5,000
6
6,000 7,000
อันนี้
8ไหม
ใช่เดี๋ยวลงนะคะ
8,000 นะ 8,000 ตอนนี้อยู่ที่ 8,000 ใครให้สูงกว่านี้ฮะ ไอเดี๋ยวก่อน 8,000 หรือเปล่า
8,000 ไหมคะไหนคนไหน 8,000
พี่นับเร็วไปเปล่าตอนบทเราเอาลงหมด 8,000 อ่ะ 8,000 8,000 ใครให้
8,000 อยู่นี่นะ 8,000 อยู่ค่ะ 8,000
9,000 ยกหรืออยากบูมก็ได้นะ
บูมเลยบูมเลยบูมเลย
อยากบูมก็ได้นะ
บูมเลยดีไหม
ตอนนี้ 8,000 อยู่นะฮะ 8,000 อยู่นะครับ
9 9
9,000 9,000 แล้วหมื่นเหอะ หมื่นเหอะได้อยู่แล้วมาเร็ว
พี่ขอปลดกระดุมน้องหน่อย
เอาบูมบูมบูม 15,000 15,000แล้ว 15,000 แล้ว
15,000บูมมาเลย
15,000 แล้ว 15,000 แล้ว มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ
15,000แล้วนะคะ
มากันอย่างรวดเร็วมากันอย่างรวดเร็ว
นี่น้องโอมจะปลดกระดุมแล้วค่ะ
จะลองใส่ให้ดูก่อนว่า
ดีมากจ้าจุดนี้
ปลดกระดุมแล้วค่ะปลดกระดุมนะน้องพี่หนิงสั่งเองแหละน้องช่วยปลดกระดุมหน่อยแล้วก็ใส่ให้เราได้ชื่นใจสักนิดนึงคนที่ได้ไปเนี่ย
5ครับ
เอามาต่อเลยเร็ว
15,000นะถอดให้แล้วใส่ให้ด้วยอ่ะคนที่ประมูลได้
โอ้โห
ถอดให้สดๆแล้วสวมให้เลยติดกระดุมให้ด้วย อ่ะ 15,000 ตอนนี้ 15,000 อยู่ตรงนี้นะฮะ
โอ้
อ่ะบังเอิญเหมือนกันนะอ่ะยืนใกล้ๆกันหน่อยสิเบียดเบียด
นี่นะก็คือ2ตัวประมูลไปแล้วเรียบร้อย1ตัวค่ะ
ถอดให้เลย
โอ้โห พี่จ๋า แล้วก็สวมให้นิดนึงคลุมไหมคะคลุมไหล่คลุมไหล่ นี่
โอ้โห ก็เป็นเสื้อแบบ oversize ไงเขากำลังฮิตอยู่นะจ๊ะ
เขากำลังฮิต
ใช่ไหม
เชิญถ่ายภาพได้เลยค่ะมองไปข้างหน้านะคะ
30,000โอเคอ่ะ ดูชูอย่างนี้พี่นึกว่า100,000พี่ไม่กล้าพูดนะ อย่าให้พี่ต้องทำแบบนั้นคือ 30,000 30,000 31,000
ต้องถามให้ชัวร์ต้องถามให้ชัวร์
เราเงินตรงนี้นะฮะเราจะนำไปช่วยเหลือนะฮะก็ ผลบุญจะส่งให้เรากลับมาเจอกันในชาติหน้าอีกครับผม
80,000อยู่นะ
80,000แล้วนะ80,000 80,000
มา
ก็ฝากไปพร้อมๆกันนะฮะ
ครับผม
ก็ อีกไม่นานนะฮะเราก็จะได้มาเจอกันในส่วนงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานละครซีรีส์หรือว่างาน meeting นะครับผมที่อย่างเช่น meeting ที่กดบัตรไปเมื่อเช้านะครับ
ใช่ครับด้ายแดงเนาะ
ใช่
ก็จริงๆก็มี หลายๆอย่างที่เรายังขออุบไว้ก่อนด้วยก็จริงๆอุบไว้ก่อนนะครับผมก็เป็นยังไงฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วย
ใช่ อุบไว้ก่อน
อื
ครับ
ม
ครับ
ครับอ่ะวันนี้อยากบอกอะไรกับทุกๆคนเป็นพิเศษไหมฮะเขาใช้เวลาอย่างยาวนานและความทุ่มเทอย่างมหาศาลกว่าจะได้ที่นั่งไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้ซ้ายขวาและข้างบนด้วยนะฮะทั้งหมดเลยนะ
ครับ ครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับผมก็หลายๆคนที่มาตั้งแต่เมื่อคืนก็มีก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขแล้วก็น่าจะ happy ไปกับพวกเราด้วยครับ
ครับหวังว่าทุกคนวันนี้ได้อิ่มบุญกันนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับวันนี้ทุกคนโห หน้าบานกันเลยเพราะว่าบุญเต็มแล้วนะฮะ
จริง อิ่มบุญกันน่ะ
อิ่มบุญอิ่มบุญอิ่มบุญ
อิ่มบุญมากเลย
ผม
ครับผม
โอเค นะ
อ่ะทั้งสองคนมีความสุขไหมครับ
มีความสุขมากครับ
ครับผม
ครับผม
ผม
ก่อนไปกอดกันสักทีนึงได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
เอาได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่ตัดกันเองตัดกันเอง ได้ไหมอ่ะได้ไหมคุณบอกว่าไปให้กับแฟนคลับของเราดีคะ นี่
อ่ะขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยฮะได้เจอกันนะครับกับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ โอ้โห เดซิเบลสูงมากเสียงกรี๊ดกระหน่ำมากดีใจไหม ปลื้มใจเนาะ
คือเขารอกันมานานมากจริงๆตั้งแต่เช้าพอพูดถึงหยิ่นวอร์ก็มีเสียงกรี๊ดแปลว่าเขามารอตั้งแต่เช้าแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวมากี่โมงอยากรู้ มาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะบางคน
มีคนบอกมาตั้งแต่แบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนเมื่อคืนอ่ะก็มีจริงๆขนาดนั้นเลย
โอ้ ไหนมีใครมากันกี่โมงบ้างมากันกี่โมง เที่ยงคืนเที่ยงคืนเลยมาทำอะไรอ่ะ มารอเขาเลยนะน่ารักเนาะปลื้มใจอ่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวประมูลเสร็จนี้เป็นลมเลยนะ ทีน้ำตาลในเลือดตก
ไม่ได้กินอะไรเลยนะตั้งแต่เที่ยงคืน
ถูก ใช่
เดี๋ยวเราจะให้เขาสองคนเนี่ยมาทักทายแฟนคลับกันหน่อยไม่ได้เจอกันนานก่อนที่จะมาเล่าว่าเอาอะไรมาประมูล
ถูกอ่ะ พูดเลยทักทายเลยให้หายคิดถึงครับเชิญเลยครับ
เอายินก่อนยินก่อน
สวัสดีทุกคนด้วยครับ ครับผม อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับผม เป็นห่วงนะครับ
เป็นห่วงใช่ไหมหลายคนน้องเขาบอกว่าเห็นมากันตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยค่ะ
วออยากทักทายอะไรเชิญฮะอ่ะวอครับวอครับ
ก็ สวัสดีครับวอครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม
กรี๊ดหนักมากเลยเดี๋ยวตอนประมูลขอหนักๆกว่านี้ด้วยนะไม่เสียดายอีก
คือมันประมาณ5 ปีที่อยู่กับผมครับ
โอ้
เดี๋ยวนะ5 ปีนี่ยี่ห้ออะไรทนทานดีจังเลยอ่ะ
<laughs> คือถ้าเกิดคนตาม Instagram ผมก็จะใส่แต่คู่เนี้ยคู่เดียวแล้วก็
อ๋อใส่คู่นี้ตลอด
จริงๆแล้วมันอัปเกรดด้วยตัวมันเองเพราะผมเคยใส่ถ่ายซีรีส์ด้วย <laughs> ใช่แล้วก็มันเป็นคู่ที่ผมมันอยู่กับผมนานนานมากนานที่สุดเพราะว่าคู่อื่นจริงๆผมมีรองเท้าหลายคู่นะแต่ว่าไม่หายก็โดนหมากัดขาดเลยนะ
อ๋อ อยู่ในฉาก
แต่คู่นี้เนี่ยทนมากแบบหมากัดก็ไม่ขาดครับผมก็
ไม่หายด้วย
สุดยอดจริงๆใช่คือมันไปกับผมทุกที่จริงๆครับ
ไม่ว่าไปที่ไหนก็ไม่เคยมีใครมาขโมย หนูว่าเขารักมากนะพี่อ่านดู
เฮ้ย
น้ำตาไหลแล้วนะครับ
เขารักผูกพันนะเนี่ย
แต่จริงๆเราเข้าใจนะ
น้ำตาไหลแล้วด้วย
มีน้ำตาคลอนะน้ำตาคลอ
เออ
เจอทุกคนครับ
ต้องชาติหน้าเอางานหน้าเนี่ยแหละขอมาเจอกันอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ยังไม่ต้องชาติหน้านะเอางานหน้าก่อน
ได้ครับ
เอางานหน้าก่อนนะ
โอเคครับ
โอเค
40,000 ครั้งที่1ครับ 42,000 แล้วครับ
42,000
42,000 ครั้งที่
43,000 43,000 ค่ะ
43,000 โอ้ย
45,000 45,000ค่ะ
45,000 แล้วครับ
45,000 ค่ะ
นับแล้วนะ หมวกใบนี้จะไปเป็นของใคร
อุ้ย โอบกอดไปด้วยอ่ะ
อบกอดไว้จะให้อุ่นให้อุ่น
โอบกอดไว้โอบกอดไว้โอ้
45,000 ครั้งที่1ครั้งที่ 60,000 ครั้งที่3ครับ
เชิญเลย
ข้อที่ 60,000 เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มาเลยค่ะ แล้วจะยังไงล่ะ
คิดหนักใช่ไหมครับคิดหนักสกปรกพอๆกันนะ
แต่ว่าตอนเนี้ยอยากได้ของประมูลอ่ะอยากให้ราคามันขึ้นอีก
อ๋อเหรอ แต่
ยังไงดีอ่ะ ยังไงดียังไงดีตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ
เออพี่ลืมเท่าไหร่แล้วพี่ขอโทษ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ52,000ขอโทษนะ52,000
พี่ว่ามันสามารถเพิ่มคุณค่าให้กับรองเท้าเพิ่มได้อีกอ่ะ
คือยังไงเหรอ
อาจจะมีตาประทับอะไรอย่างเงี้ย branding
ยังไงล่ะหนิงคิดสิพี่คิดไม่ออกเลยอ่ะ
นี่ ผมเขียนชื่อไว้
เอาเขียนยัง
ตรงนี้ครับเหมือน ได้แรงบันดาลใจมาจาก Toy Story ครับ
เออจริง
ก็คือแบบแอนดี้เขาจะเขียน
อ๋อมีชื่อไหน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 
ชื่อใส่ ของเล่นของเขานะครับ
นี่ไงเขาเขียนไว้จริงนี่ไง
เมื่อมันไปที่ไหนมันก็ยังเป็นของเล่นของแอนดี้อยู่ใช่
สองข้างเลยนะสองข้าง
ว้าว มันเหมือนแบบ story ที่ผมต้องไปส่งมอบให้คนอื่น ให้มันมีค่ามากกว่าที่มันอยู่กับผมอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
ใช่แต่มันก็ยังเป็นของผมอยู่
มี story มี story โอเคคุณค่าเยอะอยู่คุณค่าสูงอยู่ ไม่
เผื่อขึ้นอีก
เราคิดออกละเราว่าเราเอารองเท้าแตะแนบใจไว้ดีมะ อันนี้เอาแนบไปชิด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 ใจนี่ เป็นการโอบกอดโอบกอด
56,000 อ๋อเขาบอกให้ถอดแล้วใส่เลยอ่ะ
ถอดแล้วใส่ด้วย
โห
มัน
เพิ่งล้างเขาบอกเขาเพิ่งทำความสะอาด
นี่ทุกคนผมมีอะไรจะบอกเมื่อเช้าเนี่ยเขานั่งขัดถูใส่ใจกับคู่นี้มากเลยนะครับ ไม่พูดไม่จากับใครเลยนะครับ อยู่กับรองเท้าแล้วก็ขัดอยู่
ขัดอย่างดีเลย อยากให้สะอาด สองข้างเลยสองข้าง สองข้างสองข้าง ดีไหมดีไหม
อ๋อเขาบอกคนละข้าง
โอ้ นี่ถุงเท้า
เฮ้ยผมยังใส่ได้เลยเนี่ย
เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อถุงเท้าคล้ายๆกันอีกใส่กันอยู่ถูกไหมคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนค่ะขอบคุณหยิ่นกับวอร์ด้วยนะวันนี้มาร่วมงานดีๆกับเราแล้วก็นำของรักของหวงมาให้นี่รู้เลยว่ารักแล้วก็หวงจริงอ่ะใช่ไหม แล้วมีซื้อคู่ใหม่เตรียมไว้แล้วหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีแตะแล้วไม่มีแตะใส่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องไปซื้อเหมือนกัน ทำบุญกันด้วยข้างบนด้วยข้างบนข้างบนเยอะเลยอีกหลายคน
นู่นด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยนิดนึงนิดนึง
ให้ไวหน่อย
โอเคครับ
เอาล่ะมาเลยและผู้ที่ชนะการประมูลรองเท้าของโบค่ะก็มาถึงเวทีนี้แล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ
ดีเลยอ่ะ
โอ้พอดีเป๊ะๆเลย
ดีมาก ไซส์พอดีมาก ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่านะครับเป๊ะๆนะฮะ ได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ 70,000 บาทนะครับขอเสียงปรบมือนิดนึงนะครับให้กับ
ขอบคุณค่ะ ธนาถ้างั้น
ให้ทั้งสองคนได้ฝากอะไรสักนิดนึงขอบคุณรวมถึงได้ฝากงานติดตามอะไรกันต่างๆได้
อยากให้ทั้งสองท่าน เอาฝากงานก่อนดีกว่าว่าหลังจากนี้เราจะติดตามผลงานอะไรกันถ้าเราคิด
เชิญเลยครับ
ไม่เจอเราก็อยากขอบคุณต่อหน้าก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเราอย่างเต็มที่แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆเราตลอดมานะครับขอบคุณมากครับ
อยากให้หยิ่นกับวอร์เนี่ยฝากไปถึงแฟนคลับทุกคนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ขอความร่วมมือเนาะในเรื่องของเราจะไม่วิ่งไม่ดันกันด้วยนะคะ
ใช่นะแล้ว
เราจะได้ไม่เกิดอันตรายกันด้วยนะคะฝากสักนิดนึงว่าค่อยๆใจเย็นๆเนาะค่อยๆรู้
ครับผม
<laughs> ฝากไว้ได้ไหมคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับผม
นะใจเย็นๆนะใจเย็นๆเดี๋ยวนะตอนนี้
ครับผม นะ บาทคุณจันทมนนะฮะ 11,000 บาทคุณพิมปรีชา 10,000 บาท คุณกิ่งการ 15,000 นะครับ คุณวารีนิธิ 3,000 คุณปวริษานะครับแหวนแหวนนะฮะ 4,000 บาทนะครับคุณธนวัฒน์บริจาคกันนะฮะซึ่งทุกคนร่วมกันบริจาคกันในช่วงของมินิคอนเสิร์ตของนนท์ ธนนท์นะฮะอีก 1,380 บาทนะครับประมูลเมื่อวานนี้นะฮะของจิมมี่ 18,000 ของทอมมี่ 23,000 ของซี 25,000 นะฮะและสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงของบุ๋นนะฮะกางเกงยีนประมูลไป 30,000 บาทนะครับของเปรมนะฮะผ้าห่มประมูลไปที่ 100,000 บาทนะครับโอมนะฮะแจ็คเก็ตยีน 30,000 บาทของฟลุ้คนะครับแจ็คเก็ตยีนเหมือนกันคู่กันเลย 80,000 บาทนะครับแล้วก็หมวกของยินเมื่อสักครู่นี้ 60,000 บาทและรองเท้าแตะของวอเมื่อสักครู่นี้ 70,000 บาทรวม 2 วันเต็มๆที่ผ่านมา CHEERITY ของเราได้เงินไปทั้งสิ้นให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาอยู่ที่ 1,131,950 บาท สุดยอดจริงๆ
ดีใจจังเลยดีใจจังเลยที่พวกเราทุกคนนะคะได้มีโอกาสตรงนี้ที่มาร่วมทำบุญกันนะคะ
ครับ
ก่อนที่เราจะแยกย้ายพี่หนิงอยากมีอีกสักซีนหนึ่งไว้ให้
การให้ความร่วมมือเรื่องของ social distancing และการสวมหน้ากากด้วยเช่นกันและร่วมกันประมูลในทุกช่วงทั้ง
ใช่
2 วันที่ผ่านมา รวมทั้งแน่นอนที่สุดขอเสียงดังๆครั้งหนึ่งให้กับยินและวอ
พี่หนิงจัดรูปไว้ให้เยอะมากตะกี้แล้วถ้ารักกันก็ขอขอบคุณรักษาระยะห่างกันด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะคะรักษาระยะห่างนะคะใส่แมสไว้ตลอดเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทางทีมงานทีมผู้ใหญ่จัดการเองครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรลงไปมันจะ
อืม
ต่อฝ่ายต่าง
อืมแล้วในความรู้สึกของพวกเราล่ะเรา move มันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้มันโล่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพราะว่าเราอะเรารู้เจตนาของเราอยู่แล้วเนาะเพราะว่าที่เราออกไปเราต้องการเจตนา
อืม ดูคนตลอด ดูคนตลอด ดูคนตลอด
ก็อยากจะขอโทษนะครับ
อืม
ที่ทำ แล้ว แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ทางผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันถูกต้องแล้ว
ใจกับ งาน อืม อืมแต่ว่า
อ่ะแล้วตอนเนี้ยคือเคลียร์ทั้งหมด
พวกเราเคยผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่ามาประชุมกันใหม่หรือเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้แบบผิดพลาดบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็
อืม
เรา ก็ก่อน เหมือนกับตอนเนี้ยคือเรากลัว วางตัวแบบ
เออ safe เนาะอืม
อืม
แต่ว่าที่บอกเราก็ทำพลาดนะทุกวันมันพลาดได้
อืม
แต่ก็ต้องแก้ไขกันไปอ่ะ
อืม
อืมแต่หลายคนมองว่าแบบบางเรื่องเองทำไมเราแบบไม่ออกมาชี้แจงให้มันจบแล้วล่อยให้เรื่องมันเงียบไป
มือใหม่
ก็อย่างที่บอกว่าเรากลัวมากๆว่า ถ้าเกิดเราบอกไป เรายกข้อมูลเราไปมันอาจจะมีคน บ้างเราแค่
อืม อืม
บ้างว่า อารมณ์เราบางทีเรา ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการว่าอะไรควรหรือไม่ควรดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดไปเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดผลกระทบกับใครบ้าง
มีใครร้องไห้ไหมครับตอนดราม่าต่างๆนานาพี่วอร้องไห้ไหม
ฮะ
วอแน่นอน
พี่วอร้องไห้ไหม
เออรู้สึกไหมว่ารู้สึกว่าทำไมเราถึงโดนจับเป็นประเด็นสังคมอย่าง
<laughs> เออทำเอออะไรอย่างเงี้ย มีช็อต sensitive อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็มีแต่ว่าไม่ได้
นะแค่นั้นมาพอ
เออ
พยักหน้าก็ได้ว่าร้อง
คนเธอบอกเลย
จะร้องมาเขาร้องมา
แต่ผมซึมอยู่นะวัน
ผม
เออ
ที่เราไปวัดอ่ะ
ซึมอยู่
เออใช่
อย่าถาม
วัน ที่เราไปวัดกันตอนนั้นผมแบบนั่งมองท้องฟ้าแล้วก็มอง
โอ้โห
ระหว่างนั่งขับรถผมก็มองแล้วก็แบบ
อ่า
ทำไมวะ
อ่า
ทำไมวะแล้วก็แบบกัดปากแบบอย่าแล้วเพราะว่า พี่เขาขับรถอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบมีความเสียฟอร์ม แล้วเราก็ผ่านมาแล้วก็
ให้กำลังใจกันเองยังไงบ้างหรือทีมงานเอ่ยให้กำลังใจกันยังไงบ้างว่าแบบทำไมมันเจอแต่เรื่องแบบโอ้โหขนาดนี้เข้ามา
ตอนแรกเราก็จะนั่งล้อมวงกันแล้วก็ ไปทำบุญกันดีกว่าอะไรเงี้ย
เอาครับผม
ก็ไปทำบุญกันดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแบบให้ทาง เขาจัดการดีกว่าเพราะว่า
อืม
เราจะอยากทำไม่ได้
อาจจะมีผลต่อ
เรารู้สึกไหมว่าความดังมันแลกมากับข่าว